ส่วนมากจะเป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนในยุคปัจจุบันนะครับพอช่วงนี้รู้สึกคนจะเป็นโรคกันเยอะโดยเฉพาะโรคอ้วนเนี่ยผมก็อ้วน <laughs> แต่บางคนเขาบอกพอได้ฟังจากสถานีวิทยุแล้วเขากลับไปปรับเปลี่ยนได้เพราะว่าทางที่หมอเขาแนะนำมาบางครั้งเขาเป็นนักวิชาการเกินไป เขาปรับเปลี่ยนไม่ได้ตามที่เขาบอกแต่พอเรามาพูดคุยถึงการปัญหาที่เราดื่มกินกันอยู่ทุกวันเนี่ย เขาก็บอกเขาปรับเปลี่ยนได้เขาบอกบางคนติดในรายการที่ชอบฟังครับ
มีกำลังใจที่จะเปลี่ยนแปลง ครับ
จัดรายการแก้ปัญหาตัวเองครับผมสงสัยต้องไปเข้าเทรนเนอร์
ครับสวัสดีครับผมพรพิพัฒน์มาสอนครับจากบ่อนอกประจวบครับ คือของที่ประจวบเนี่ยบ่อนอกจะมีสองสถานีที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของวิทยุชุมชน จะมีอยู่ที่เครือข่ายบางสะพานนะครับจะเป็นของ อีกคลื่นหนึ่งคลื่น 100.75 ก็จะทำกัน ช่วยกันด้วยห่างกันประมาณ100 โล นะครับเขาก็จะประเด็น
อยู่ตอนบนกับตอนล่าง
ตอนล่างฮะเพราะคนหนึ่งคนละพันวัตต์
ครับ
นะครับก็ช่วยคือในเรื่องประเด็นสิ่งแวดล้อมประเด็นอะไรเงี้ยคือมันก็จะเกี่ยวเรื่องของสุขภาพที่ใส่อะไรเนี่ยมันจะทำต่อเนื่องกันอย่างของเราเองเนี่ยที่จะเป็นงานหลัก คือทำความเข้าใจกับพี่น้องคือมวลชน นะครับเราบอกว่าเราปูฐานเรื่องมวลชนเนี่ยเราจะทำมวลชนเป็นงานหลัก คือเหมือนว่าจะไปชุมนุมอะไรอย่างนี้คือสถานีวิทยุต้องมีส่วนสำคัญในการที่ทำงานทำความเข้าใจเรื่องการพัฒนาของจังหวัด นะครับปีนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคือถ้าสื่อของตัวเราเองไม่ได้ปฏิบัติแต่ไม่ได้สนใจตัวเราเองเนี่ยสื่ออื่นจะไม่มาสนใจเราเลย นี่สิ่งที่เราทำวันนี้เราวิทยุชุมชนเนี่ยเราจะถ่ายทอดทุกครั้งที่เราชุมนุม นะครับเราจะถ่ายทอดทุกครั้ง พี่น้องทางบ้านต้องได้ยินว่าวันนี้เราไปทำอะไร เราพูดอะไรนะฮะนี่คือสิ่งที่เราปฏิบัติเหมือนเมื่อวันที่ 11เราชุมนุมทับสแก เราถ่ายทอดให้พี่น้องฟังว่าวันนี้เราทำอะไร ของปกครองมาไหม ของ ประเด็นเรื่องเวทีรับฟังความคิดเห็นอย่างเงี้ยของอย่างของสชมีอาจารย์เดชบ้านไป อย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจารย์แลไปอย่างเงี้ยแล้วก็ภาคประชาชน คือแบบนี้คือเราต้องให้ชาวบ้านเข้าถึงให้ได้ นี่คือการทำมวลชนที่จะให้ข้อมูลกับพี่น้องชาวบ้านในเรื่องของสุขภาพอันไหนที่มีส่วนสำคัญบอกเลยว่าวันนี้สื่อเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของพี่น้องในพื้นที่ นะครับนี่คือส่วนหลักวันนี้ถึงตระหนักเรื่องสื่อก็พยายามทำเรื่องประเด็น อันนี้ของประจวบให้เยอะขึ้น ประเด็นเรื่องการพัฒนาของภาคใต้อะไรเงี้ยเราก็ทำประเด็นมากขึ้นแต่ส่วนของประจวบเนี่ยเราบอกว่าเรากำหนดยุทธศาสตร์ประจวบ ทีนี้แผนพัฒนาจังหวัดเปลี่ยนใหม่หมดมาเป็นเรื่องเศรษฐกิจสาขานะครับเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็เรื่องการเกษตร แล้วก็จะเป็นเรื่องสังคมแห่งวิทย์ไม่ดีตัดเรื่องอุตสาหกรรมในจังหวัดทั้งหมดนี่คือการที่ใช้สื่อของพื้นที่และการทำงานของพี่น้องในกลุ่มต่างๆในประจวบนี่คือการขับเคลื่อนไปด้วยกันแล้วมันจะให้สังคมไปข้างหน้าในเรื่องของสุขภาวะสุขภาพด้วยปัจจุบันนะครับแล้วก็ส่วนทั่วไปก็จะมีอยู่แล้วที่คลื่นของหัวนอกเนี่ย ทุกวันอังคารก็คือจะเป็นหนึ่งวันเลยที่ว่าทำเรื่องสุขภาพสารพัดทุกเรื่องเขามาคุยกันทั้งหมดในวันนั้นนะครับตอนนี้เป็นคลื่นที่ทำงานเพื่อสังคม
103.75
103.75 ก็คือจะเป็นของกลุ่มอสมกลุ่มอะไรเขาไปไหนมาเขาก็จะมาคุยกันอยู่นะครับครับขอบคุณครับ
นี่ก็เรียกว่าใช้สื่อเปลี่ยนโลกเลยนะ
อันนี้นโยบายสาธารณะระดับจังหวัดเขาใช้ไปแล้ว
คือเปลี่ยนทั้งโลกและเปลี่ยนทั้งโรคด้วยนะครับ
ผู้ฟังนะก็โทรเข้ามาแลกเปลี่ยน ว่าตัวเองได้ทำอะไรที่ว่าเป็นประสบการณ์จริงที่สำเร็จจริงแล้วก็มาคุยกันนะคะ ค่ะ
คือฟังแต่ต้นมาเนี่ยพอสรุปได้เลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสื่อเนี่ยไม่ใช่แค่ฟังสถานีวิทยุแล้วก็จัดเพลงให้ฟังแต่สื่อมีบทบาทอย่างก็คือว่าสามารถทำให้ชีวิตเนี่ยมีความรู้มากขึ้นโดยไม่ต้องอ่านหนังสือบางทีชีวิตเราเองให้อ่านหนังสือบางทีเราไม่ค่อยมีเวลาอ่านแต่ถ้าฟังแล้วเนี่ยทำให้วิธีการฟังมันสนุกเหมือนกับการอ่านหนังสือและสนุกไปด้วยผมว่าน่าสนใจตรงนี้ครับ
สวัสดีครับผมประยุนดวงประจักษ์มาจากบ้านหนองเกตครับ เดิมเราเคยมีวิทยุชุมชน ซึ่งรู้สึกจะเป็นพี่สิริผลเอาไปให้ แต่แล้วมันประมาณปีกว่าๆมันก็เลยเสีย
ไปพร้อมสึนามิเลย
เสร็จแล้วเราก็จะซ่อมก็บอกว่าถ้าซ่อมเหมือนกับซื้อใหม่ใกล้เคียงกัน
หลังสึนามิ
เราก็เลยไม่มีตังค์ เราก็เลยไม่ได้จัดตอนนี้ วิทยุชุมชน แต่เรามาทำกิจกรรมผ่านสื่อส่วนกลาง แล้วก็มีการจัดเวที ให้เรียนรู้ไปทั่วไปในพื้นที่เสี่ยงส่วนใหญ่เราทำเรื่องภัยพิบัติกับการปกป้องสิทธิชุมชน เสร็จแล้วสิ่งที่เรานำเสนอได้ในการนี้ก็คือเราทำแผ่นซีดีเผยแพร่ แล้วก็เขียนหนังสือเผยแพร่ แล้วก็เราให้ ทีวีไทยไปทำรายการเรื่อง ชุมชนต้นแบบประชาธิปไตยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาออกอากาศเรื่องเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติแล้วเราก็เคยให้ทีวีไทยไปจัด เวทีสาธารณะเรื่องการขุดลอกคลองลุ่มน้ำตะกั่วป่าเพื่อเอาไปสิงคโปร์ ซึ่งเราก็ใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่สู่สาธารณะแล้วก็ เชิญนักวิชาการไปทำเรื่องวิจัยเพื่อช่วยยืนยันชุมชนว่าสิ่งที่รัฐคิดไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องน้ำท่วมที่แท้จริง เพราะทุกวันนี้คลองที่ตื้นเขินก็จริงแต่ระดับน้ำมันก็อยู่ สูงกว่า ตะกอนทรายอยู่ถึงคุณจะขุดยังไงน้ำทะเลระดับนั้นมันก็ไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงเรื่องการถ่ายเทน้ำได้ ซึ่งผลการวิจัยของ นักวิชาการ และเราก็จะใช้วิธีอีกอย่างก็คือในการสื่อผ่านกิจกรรม เราจะเป็นทีมที่ออกช่วยคนอื่นเกือบทั่วประเทศที่ประสบภัย เราทำกิจกรรมและเราให้ความรู้เรื่องการ จัดระบบแล้วก็มีการนำข้อมูลการจัดการภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ที่ดีเราใช้คำว่าที่ดี เพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นว่าที่ไหนมีการจัดการที่ดีเกิดขึ้นแม้แต่เราประสบสึนามิก็ตาม นะครับเราใช้วิธีสื่อสารหลายช่องทาง บางครั้งก็ใช้อินเทอร์เน็ตบางครั้งก็ใช้สื่อส่วนกลางแล้วก็บางครั้งก็เขียนหนังสือ บางครั้งก็ให้นักวิชาการช่วย ทำงานวิจัยแล้วก็เผยแพร่สู่สาธารณะ และเราก็จะจัดเวทีไปส่วนในหลายๆจังหวัดเราจัดเวทีเพื่อให้ความรู้เรื่องนี้กับคน
แล้วเดี๋ยวถามนิดทรายใน ลุ่มน้ำตะกั่วป่าถ้าขุดไปให้สิงคโปร์เนี่ย เราจะกำไรกันเท่าไหร่สิงคโปร์จะขาดทุนกันเท่าไหร่
ก็คือมันมีโครงการ ของ3 อบต.เสนอเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วก็แก้ปัญหาปากร่องตื้นเขิน ซึ่งแต่ละอบต.ก็ทำโครงการเสนอรัฐบาลเพื่อของมาแก้ปัญหาอย่างที่บอก รัฐบาลบอกว่าไม่มีงบประมาณก็เลยประสานแหล่งทุน ให้แหล่งทุนเป็นคนลงทุน แล้วก็ ชุมชนหรือรัฐไม่ได้อะไรเลย เอาสินทรายนั้นไปแลกกับ ค่าดำเนินการ ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าจะเอาทรายจากอำเภอตะกั่วป่ารวมถึงอำเภอคุระบุรี ไปถมที่สิงคโปร์ให้ได้ 1,500 ไร่ ซึ่งผมไปดูมาแล้วสิงคโปร์ที่ตารางฟุตละ 500,000 บาท ถ้าหาก ได้ 1,500 ไร่ถ้าคิดเป็นตัวเงินแต่ส่วนทางนั้นรับไม่ได้และเราก็ไม่ได้ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือผลกระทบต่อชุมชน เรา ไม่สามารถนำเสนอสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเกิดให้ชุมชนได้ใจอย่างทั่วถึงได้เราก็เลยมีมวลชนน้อยก็เลยใช้เครื่องมือในการทำกิจกรรมก็คือ ก่อนที่เขาจะมีโครงการเยาวชนของตำบลเหล่านั้นได้มีการปลูกป่าชายเลนต่างๆเราก็เลยให้เยาวชน ไปลองขุดทรายริมทะเลดู ให้เขาลองขุดว่า1 เมตรลึก1 เมตรกว้าง1 เมตรได้ไหมถ้าลึก1 เมตรกว้าง1 เมตรได้เราก็ให้สิงคโปร์ขุดไป เพราะมันไม่มีผลกระทบแน่ แต่สุดท้ายริมทรายริมทะเลฝั่งอันดามัน ไม่มีใครสามารถขุดได้ ในความลึกและความกว้างเท่ากัน ที่ไม่มีผลกระทบผมก็เลยชวนบริษัทที่สัมปทาน บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ง่ายๆผมมาวิชาการผมไม่เข้าใจผมจบป.4 ถ้าอย่างนั้นก็มาพิสูจน์กัน ถ้าคุณขุดทราย1 เมตรกว้าง1 เมตรได้ผมให้ขุด เขาก็บอกเขาไม่เอา ซึ่งณวันนี้ก็ใช่ว่าเราชนะในโครงการถูกจะรอมา2 ปีแล้ว แต่พอ เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล โดยเสด็จพี่ก็พยายามจะทำโครงการนี้ต่อ ก็คือลงไปพื้นที่2-3 รอบแล้ว เราก็เลยตั้งหลักใหม่เพื่อ
อย่างปลาเมียวทรายนั้นไปให้ที่กับโป๊เลย
ครับก็ ทางพุทธละ500,000คิดดู 1,500 ไร่สิงคโปร์จะได้เนื้อที่เป็นเดือนเท่าไหร่พวกเราก็เลย บางครั้งมาคำนวณดูลูกปืนมันถูกกว่าทรายเยอะ เราก็มีความเสี่ยงมีหลายคนบอกว่า อย่าอยู่ด้วยกันมากๆแก่นำเราบอกว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะเขาไม่ต้องหามากก็คือเจอทีเดียวหมดเลยนะครับ
นี่ไม่รู้ทุกกับภาวะหรือว่าอะไรกันภาวะอะไรกันแน่ น้องกระต่าย
ค่ะ สวัสดีค่ะขอชื่อยุพานุ่มน่วมค่ะจากรายการชื่อดีเจกระต่ายค่ะ ก็รู้สึกว่าจัดรายการส่วนมากจะเป็น ผู้พิการผู้สูงอายุแล้วก็ คนที่สังคมมองข้ามไป เราก็สนใจเรื่องนี้แล้วก็บอกว่า ส่วนมากจะเป็นคนตาบอด เป็นคนพิการแล้วเป็นคนที่ว่า ไม่ค่อยสบายอะไรอย่างนั้นเราก็มองความสำคัญของเขาตรงนั้น จัดไปก็ทำมาเรื่องอะไรก็ได้ให้สนุกให้เขาร่าเริงกับพวกเรา เราก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยม อยู่ที่ไหนเขารู้สึกดีใจ ว่าเราเห็นความสำคัญตรงนั้นว่าเขาก็เป็นคนสำคัญคนหนึ่งเหมือนกันส่วนมากก็ เลยก็ไปเยี่ยม
เป็นขวัญใจของคนลำบากเตต้า
ที่ ค่ะ ก็เล่นตาแล้วนะ เล่นกลางครับครับก็ว่า
แห่งกลางเลยแห่งกลางเลยดีแล้ว
เล่นกลาง ก็ไม่เล่นตายนะก็ตื่นนะคะก็ไปเยี่ยมก็ทุกพื้นที่เลยนะคะถ้าว่า มีใครเกี่ยวกับพิการเดี๋ยวเขาโทรมาในรายการนะคะเราจะไปเยี่ยมเขาเขาก็ดีใจ บางทีเขา รู้สึกว่าปลารวยเดียวมันดีเด็กบอกนะคะเขาพิการแต่ว่ารู้สึกพอว่านักจัดรายการไปเยี่ยมเขานี่ก็รู้สึกว่าดีใจขึ้นมาเขาเตรียมอาหารพร้อมนะคะไปเราก็รู้สึกสบายใจ เขาก็ ร่างกายเขาก็ดีจิตใจเขาก็ดี ทำอะไรก็ได้ถือว่าไอ้คนมีความสุขยินดีค่ะมันจิตอาสาเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่คือกับการสร้างสุขภาพจิตนะ
เกิดที่อำเภอละแม นะ แต่ตอนนี้ปัจจุบันอยู่อำเภอหลังสวน ก็อยู่ทั้งสองอำเภอนะครับเป็นนักจัดรายการวิทยุนะฮะปีที่แล้วมีโอกาสได้ถ่ายทอดสมัชชาชาตินะฮะ ที่จากกรุงเทพมหานคร ปีที่แล้วที่ชัยพรเชิญผมแต่ผมไม่ได้ไปนะครับ นะฮะก็อยู่ถ่ายทอดสดปีที่แล้วเนี่ย ผมดูแลอยู่3คลื่น นะฮะไม่ใช่คลื่นผมนะคลื่นชาวบ้านก็แหละ <laughs> แต่ว่ามีเป็นผู้ดูแลกับคุณต้นว่าคุณธิดารัตน์เนี่ยนะฮะก็จะมีคลื่น89 เมกะเฮิรตซ์อำเภอละแมนะฮะแรงส่งก็700 วัตต์700 วัตต์นะฮะมันไม่ต้องบอกสเปคนะครับ อีกคลื่นก็คือคลื่น96 เมกะเฮิรตซ์ที่หลังสวน แล้วก็อีกคลื่นหนึ่งที่ชุมพร99 เมกะเฮิรตซ์นะฮะซึ่งเราถ่ายทอดเป็นบางช่วงบางตอนของปีที่แล้วประชาชาตินะครับก็ดูตามโปรแกรมแล้วเนี่ยนะฮะที่ลิงก์กันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถจะถ่ายทอดได้ต่อเนื่องนะครับแต่ก็จะดูว่าประเด็นสำคัญตรงไหนที่มันถ่ายทอดนะฮะแต่มาปีนี้นะครับถ้าจะถ่ายทอดเนี่ยนะครับก็คงจะต้องเหลือ2คลื่นเพราะคลื่น99โดนยึดใบเหลืองมา <laughs> ใบเหลืองใบยาคือสถานที่กับสถานที่ตั้งเนี่ยกับการที่เสาที่ออกอากาศมันเลขที่บ้านไม่ตรงกัน นะฮะเขาก็เลยไม่ให้ออกอากาศ เราก็ไม่ได้ท้อแท้อะไรมากมายเรามี2คลื่นนะฮะ
คนชุมพรฟังกักกับได้ในปีที่ผ่านมา รับรู้เรื่อง
รับรู้นะฮะคือถ้าบอกว่าคนฟังเยอะไหมฮะผมว่าก็คือแฟนเพลงที่ฟังแต่ละคลื่นก็ฟังอยู่ต่อเนื่องนะครับแต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่ารู้เรื่องไหมมันเรื่องอะไร
ธรรมชาติ อืม
นะฮะทีนี้ผมมองอย่างนี้ครับ เมื่อปีที่แล้วเองเนี่ยอย่างที่ประชาคมชุมพรเนี่ยก็จะเช่าเวลาก็คือมีเวลาอยู่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมาออกอากาศนะมีคุณทวีวัฒน์บ้างมี หลายๆคนนะที่ทำสมัชชาจังหวัดอยู่นะครับมาออกอากาศคุยเรื่องของ นโยบายสาธารณะนี่แหละนะสมัชชาจังหวัดนี่แหละคือปูพื้นความรู้ให้คนที่ฟังให้เข้าใจว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะฮะเพื่อตอนถ่ายทอดสดเนี่ยจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับแต่ผมก็ยังมองว่ายังบกพร่องอยู่ในส่วนยังน้อยอยู่ที่ใครที่ผู้ฟังนะจะเข้าใจคำว่าสมัชชาสุขภาพนะครับนโยบายสาธารณะเนี่ยก็ยังมีความเข้าใจน้อยอยู่ก็เหมือนที่พี่เกริ่นไว้เมื่อต้นชั่วโมงที่แล้วนะฮะว่าคนจะเข้าใจสักกี่คนนะฮะตรงนี้ยังเป็นข้อบกพร่องของ
อืม
เราถ่ายทอดได้ก็จริงแต่คนฟังเนี่ยยังมีคนเข้าใจน้อยอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็วางแผนไว้ว่าปีนี้เนี่ยก็จะจัดอย่างนี้ฮะจัด เป็นชั่วโมงนะฮะชั่วโมงของประชาสังคมเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์วันละชั่วโมงหรืออาจจะเป็นวันอาทิตย์2 ชั่วโมงเลยก็จะอธิบายให้เข้าใจเยอะๆ นอกจากการจัดรายการสดแล้วเนี่ยเรายังมีในส่วนของเทปนะฮะที่ตัดต่อเอาไว้เพื่อให้คนฟังเข้าใจกระบวนการของสมัชชาสุขภาพนะครับเพราะเวลาถ่ายทอดสดแล้วคนฟังเนี่ยก็คือเขาจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะฮะแต่ปีที่แล้วในส่วนของสมัชชาจังหวัดชุมพรเนี่ยนะฮะปีที่แล้วมี4ประเด็น การถ่ายทอดสดไม่ได้ทำปีที่แล้วแต่ปีนี้จะทำปีที่แล้วนี่ได้เป็นเทปอัดเทปบันทึกเทปเอาไว้แล้วก็มาเปิดในรายการ นะครับไอ้ส่วนการประเมินคนฟังเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่านักจัดรายการหลายท่านเนี่ยนะฮะประเมินคนฟังเนี่ยประเมินยาก นะครับประเมินยากจริงแต่ก็มีคนฟังนะฮะไม่กล้าฟันธงว่าฟังกี่เปอร์เซ็นต์ในส่วนของคนฟังวิทยุที่แชร์มาจากทั้งหมด6คลื่นในอำเภอหลังสวนกับอีกละแมอีก2คลื่นเนี่ย แชร์เท่าไหร่อันนี้บอกไม่ได้แต่บอกได้แน่ๆมีคนฟังแน่นอนฮะ
คนชุมพรน่าจะฟังสัก 4-5 พันคนน่าจะได้
ไม่ได้นะผมว่า
ไม่แน่ใจ
ไม่
ไม่ได้ไม่
ถึงครับ
ถึงนะ
ไม่ถึงครับไม่ถึงฮะ
สองคลื่น 2,000
2 คลื่นนะ ไม่กล้าฟันธงนะ
นะ
เพราะผมจัดรายการอยู่มีโทรศัพท์มา3 สายฮะ
สามสายก็พอดีแล้วสายละ1,000 คน
เนี่ยนะถ้าจัดรายการไม่จริงๆแล้วพูดเล่นนะฮะไม่ได้วัดเรตติ้งจากสายที่โทรมานะครับ
แฟนประจำเลยโต้
ถ้าอยากจะให้สายเยอะๆต้องจัดแบบสนุกสนานมีสายเยอะแน่นอนเปิดเพลงที่ถูกใจแต่ถ้าจัดสาระเมื่อไหร่เนี่ยสายจะลดทันทีแต่ถามว่ามีคนฟังไม่มีฮะมีคนฟังนะประเมินไม่ได้ประเมินยากมากต้องถามรุ่นพี่ๆเขาน่าจะรายการยุมานานแล้วว่าการวิธีการเช็คเรตติ้งคนฟังเนี่ยนะฮะเช็คยังไง
ประเมินยังไง
ครับขอบคุณครับขอแค่นี้ก่อนครับ
ฟันธงไปเรื่อยๆอาจจะเหลือ3 ราย ก็อย่างน้อยผมได้ความรู้จากตัวนี้นะที่พังงาบอกว่าถึงแม้ว่าวิทยุไม่มีใช่ไหมก็ใช้ พื้นที่ของเวทีเป็นสื่อ เราจะได้เห็นนะครับว่า
แล้วพาดพิงต้นว่าต้องฟังเสียง
อ๋อต้น
นะคะต้นว่าค่ะก็เป็นนักจัดรายการวิทยุเหมือนกันอยู่คลื่น 96 FM กับพี่ต้นน้ำนะคะ ในส่วนของการจัดรายการเนี่ยนอกจากเราจะออกอากาศทาง 96 FM แล้วเราก็ยังมีในส่วนของเว็บไซต์ด้วย นั่นก็คือ www.athomeradio.com ในที่นี้มีคนฟังหลายคนมีแฟนประจำแล้วก็แฟนใหม่น้องอาร์ตก็ฟังนะคะ แล้วก็มีใครไม่รู้อีกฟังหลายคนเหมือนกันนะก็เราก็จะใช้วิธีการโดยเรามี Facebook อยู่แล้วใช่ไหมคะเวลาจัดรายการเนี่ยเราก็จะแปะเว็บเราไปเลยสมมติว่าเพื่อนเราออนอยู่ประมาณ80คนเราก็แปะทุกคนเลย
อืม
แปะบ่อยมากคือแบบแทบทุกวันเนี่ย มันต้องมีสักวันนึงที่เขารำคาญบอก ยายคนนี้มันแปะอะไรนักหนาลองเข้าไปฟังหน่อยซิอะไรประมาณนี้นะคะ
อ่า
ส่วนการจัดรายการก็จะเน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ที่ทำอยู่นะคะจะเป็นรายการเปิดเพลงสตริงแล้วก็มีสากลจะเน้นเรื่องของความรักธรรมชาติรักสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะก็จะสอดแทรกในเรื่องของพลังงานเข้าไปแต่ว่าจะไม่ได้เจาะลึกมากเพราะว่าเนื่องจากสถานีวิทยุของเราเนี่ยมันเป็นกึ่งๆมันคือมันไม่ใช่ของเราเองเราเป็นแค่ผู้ดูแลใช่ไหมคะก็จะบอกคุณฟังว่านะดูแลสุขภาพตัวเองรักษาสิ่งแวดล้อมช่วยกันประหยัดพลังงานเอาแบบเรื่องเล็กน้อยที่อยู่ใกล้ตัวเรื่องสุขภาพเรื่องการทานอาหารการออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดวันไหนมีความรู้สึกว่าวันนี้ไปเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแบบแรงๆมาอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าไปเข้าเวทีอะไรที่มันเกี่ยวกับพลังงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราติดความรู้สึกในนั้นมาเราก็อาจจะมาเหน็บแนมบ้างนิดนึง อันนี้ถ้าคนฟังรายการจะรู้ว่าวันนี้ดีเจมาแปลกนะ ส่วนมากเปิดเพลงก็จะเป็นเปิดเพลง อย่างที่ต้นน้ำเขาบอกว่าชั่วโมงนึงเนี่ยเขาจะมี3สายใช่ไหมคะของต้นว่าไม่มีเลยสักสาย เพราะว่าคนฟังจะรู้ว่าโทรมาขอเพลงก็ไม่เปิดให้ ก็คือเราจะเปิดตามเรื่องราวของเรา ถูกต้องค่ะตามความพอใจของเรา ทีนี้ก็อยากจะขอคำแนะนำจากรุ่นพี่เหมือนกันว่าเวลาเขาวัดเรตติ้งกันเนี่ยเขาวัดเรตติ้งกันยังไง เพราะว่าบางคนบอกว่าวัดจากสายโทรศัพท์ ก็เคยลองนะคะรายการของเราเนี่ยบางทีมีสายเข้ามาประมาณ 5-6 สายแต่ว่าอีกรายการนึงเนี่ยสายเข้ามาเยอะมากเลยแต่พอเวลาเราออกไปข้างนอกออกลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมต่างๆกับมีคนพูดถึงกับมีคนรู้จักรายการของเราแต่อีกคนนึงเนี่ย ทุกคนมีความรู้สึกว่าไม่ฟังรายการนี้แต่ทำไมเวลามีโทรศัพท์แล้วสายเข้ามาบางทีการที่มีโทรศัพท์สายเข้ามาเนี่ยมันก็วัดไม่ได้เพราะว่าคนที่โทรเข้ามามันก็เป็นคนเดิมๆจริงๆแล้วพลังเงียบที่เขาไม่โทรมาเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากนะคะ ก็
อันนี้ให้กำลังใจกับคนที่ยังไม่มีสายเข้ามา
แค่นี้ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คุณสุพรรณนะพูดสุพรรณนะ
ผม จะบอกว่าตัวสมัชชาเนี่ย ทำให้ผมมีเพื่อนเยอะขึ้น ตั้งแต่รอบแรกที่ผมเป็นสมัชชา เขาเรียกตัวผมเนี่ยไปทำเรื่องเทคนิค พี่สีพลเนี่ยช่วยเรียกเชมาช่วยหน่อย ทำงานเรื่องเทคนิคคู่กับพี่พิกุล ปีแรกได้เพื่อนเยอะเลย สนุกมาก แต่อยู่กินลำบาก ลำบากที่สุด2 ปีแรกเนี่ยคือกินข้าวตามตัวเอง นอน หาอยู่หานอนแบบต้องให้มีเงิน ก้อนแรกที่อาจารย์พกไปอาจารย์พกเงินไปประมาณ10,000กว่า แล้วเราดูแลกัน10 กว่าคน
Pocket Money
มีเงินน้อยมากแล้วต้องอยู่ในกรุงเทพ3 วัน 9 มื้อ 4 วัน 12 มื้อ แล้วต้องก็คิดเอาว่าลำบากขนาดไหนแต่ว่าทำแล้วส
Organizer นี่มันโหดจริง Organizer
นุกมาก คราวนี้ผมว่าส่วนหนึ่งไม่รู้จักส่วนที่สองคิดแบบน้อยใจอะนะเขาไม่เห็นความสำคัญ เขาไม่เห็นความสำคัญแล้วมุมในมุมเนี้ยกลับทำให้เราคิดว่า เราจะต้องเห็นความสำคัญของเพื่อนร่วมอุดมการณ์ เพื่อนสื่อต่างๆเนี่ยเพราะว่าพอได้ทำงานร่วมกันเนี่ยเพื่อนรักที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมทั้งนั้นเลยสื่อทีวีสื่อหนังสือพิมพ์ทุกคนอยากทำแล้วก็ได้ประโยชน์กับของตัวเองด้วยคราวนี้ ก็เลยเกิดคณะทำงานสื่อ เพื่อที่จะทำให้สมัชชาเนี่ย ได้ไปถึงทุกกลุ่มคนเพราะว่าสังเกตครับคนที่ร่วมสมัชชาแต่ละปีเนี่ยจะเป็นคนหน้าเก่าไปซ้ำบ่อย แล้วก็ไม่กระจายไปกลุ่มอื่น คนที่ไม่ได้ไปเวทีจังหวัด ก็อยู่กับทุ่งนาอยู่กับสวนยางอยู่บ้านเฉยๆ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คราวนี้ ก็เลยทำให้ กลับมาคิดว่าถ้าเราเห็นความสำคัญของเพื่อนล่ะ เราเห็นความสำคัญของเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่มีจิตสาธารณะเพื่อนหนังสือพิมพ์เพื่อนวิทยุชุมชน แล้วรวมเพื่อนมาร่วมงานกัน ทำงานเพื่อแผ่นดิน มาช่วยกันนำเสนอประเด็น ที่เรา จะนำไปสู่การพิจารณา ประเด็นที่จะ ได้จากการพูดคุยกับเพื่อนเนี่ย ไปเพื่อสมัชชาสุขภาพเนี่ยลองเอาประเด็นเหล่านี้ไป นำเสนอ สื่อทุกสื่อ มีขาประจำ วิทยุก็มีแฟนประจำหนังสือพิมพ์ก็มีคนอ่านประจำ ทุกคนมีแฟน พันธุ์แท้เพราะฉะนั้นทุกคนมีคุณค่าสำคัญที่จะทำให้สมัชชาเนี่ยแพร่กระจายไปทั่วทุกพื้นที่ผมคิดต่อจากพี่สี่คน ในเรื่องสมัชชาทางอากาศ ผม ไปช่วยต่อจิ๊กซอว์ สมัชชาทางอากาศผมคิดง่ายๆว่า ถ้าคนไม่ได้มานั่งในห้องประชุมเนี่ย จะมีส่วนร่วมได้ไหม เขามีสิทธิ์ไหมที่จะร่วมสมัชชาด้วยร่วมคิดร่วมคุยร่วมเสนอแนะด้วยเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าปีนี้ จะชวนกัน
ช่วยกันทำ
ช่วยกันทำลองผสานคนที่สนใจใฝ่รู้อยู่ทางบ้าน อยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยมาร่วมคิดร่วมทำโดยวิธีการเอาข้อมูลที่มีอยู่ไปช่วยเผยแพร่ก่อน พอเราไปเผยแพร่ทางวิทยุชุมชนไปเผยแพร่ทาง หนังสือพิมพ์ทางสื่อวัฒนธรรม หรือว่าสื่อที่เรามีกันอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่เนี่ยชาวบ้านได้ยินได้ฟังแฟนเพลงขาประจำได้ยินได้ฟังเกิด ความสนใจใฝ่รู้อยากจะทำงานร่วม มีจิตสาธารณะที่จะช่วย พัฒนาระบบสุขภาพของคนไทย ก็เลย ร่วมคิดร่วมทำแสดงความคิดเห็นเข้ามา เราก็ตั้งห้องฝากข้อความเอาไว้ ที่สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามา ที่สำนักงานสุขภาพแห่งชาติความคิดเห็นนี้ก็จะถูกรวมว่าเป็นความคิดเห็นของใครอยู่ที่ไหนชื่ออะไร แล้วก็เขาแสดงความคิดเห็นอย่างไร ทั้งหมดจะถูกจัดการทำให้มันเป็นหมวดหมู่ว่าคุยกันเรื่องเดียวกันไหม มีปัญหาอะไรมีข้อเสนอแนะอย่างไง รูปแบบคล้ายกันเลยกับสมัชชาพื้นที่สมัชชาประเด็นเพียงแต่ว่าไม่ต้องมานั่งในห้องประชุมเท่านั้น มีทุกกลุ่ม สามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่ม
ผ่านช่องทางสื่อของเรา
ผ่านช่องทางสื่อเห็นไหมครับสื่อมีบทบาทสำคัญหนังสือพิมพ์เขียนลงคอลัมน์มีคนสนใจ ตอบกลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจะโทรมาบอกจะเขียนจดหมายมาอีเมล หรือว่าจะเป็น Facebook Twitter ทั้งหมดจะไปรวบรวม ทุกความเห็นมีความสำคัญและทุกการมีส่วนร่วมจะมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้มันกระจายไปทั่วประเทศไทยไม่อย่างนั้นมันก็จะเหลือแต่คนทำงานกลุ่มเดียวกลุ่มเดียวกลุ่มเดียว
1,500 คน
แล้วมันจะมีคณะทำงานสื่อทำไม
อืม อืม
อันนี้ผมฝากเอาไว้สั้นๆแค่นี้ครับเพราะว่าผมเห็นว่าวันนี้ดีใจมาเจอเพื่อนเยอะแล้วเพื่อนก็มีพื้นที่ของเพื่อนเยอะด้วยมีบทบาทสำคัญในพื้นที่ด้วยอันนี้ต้องฝากงานช่วยกันครับขอบคุณครับ
นกทุกพันฝาก
อันนี้พรุ่งนี้นะครับในเรื่องฐานสี่นะครับเรื่องของกระบวนการต่างๆผมจะมีชาร์ตบางอย่างให้ดูว่าทำอะไรทำง่ายๆเพราะข้อมูลเนี่ยเวลาขยับปั๊บเนี่ยเราคิดปั๊บเนี่ยถ้าตัวเราไม่ทำบ่อยๆเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เห็นแต่พี่เชเขาทำบ่อยก็จะรู้
สมัชชาทางอากาศสมัชชาออนไลน์ทีมงานสื่อเป็นเจ้าภาพนะ ครับครับ
ครับ ชื่อวานิชสุนทรนนท์นะครับเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์คนตรังก็เป็นสื่อที่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ก็ดูหน้าก็โบราณเทคโนโลยีก็ค่อนข้างจะโบราณแต่ผมเชื่อว่า สื่อสิ่งพิมพ์ยังอยู่อีกนาน ผมเคยคุยกับคอลัมนิสต์ผมจำชื่อไม่ได้ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาก็พูดเหมือนกับที่เคยได้ยินมาก็คือว่าไม่นานสื่อสิ่งพิมพ์จะตายแต่เราได้ยินสิ่งเหล่านี้มาไม่ต่ำกว่า20 ปีผมถามคอลัมนิสต์ท่านนั้นว่าแล้วตอนนี้ยอดพิมพ์ของไทยรัฐเนี่ยลดลงเพิ่มขึ้นหรือยังไงเขาบอกว่าไม่ลดเพราะฉะนั้นผมยังมีความเชื่อมั่นว่าสื่อสิ่งพิมพ์ที่ผมทำอยู่เนี่ยน่าจะอยู่ได้จนกว่าผมจะไปทีนี้ผมมองว่าสื่อเนี่ยการที่เราทำหน้าที่สื่อให้คนอื่นรู้ให้สาธารณะได้รับรู้เนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก ทำยังไงให้เขาฟังทำยังไงเขาอ่านทำยังไงเขารับรู้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่ยากแต่ประเด็นสำคัญหน้าที่สื่ออย่างหนึ่งก็คือว่าเราทำอย่างไรให้เกิดแรงกระเพื่อม เพื่อจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ทำอย่างไรที่จะทำให้ความคิดดีๆของพวกเราหรือหลายๆคนเนี่ยไปถึงผู้ที่มีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายได้เพราะฉะนั้นตรงนี้คือโจทย์ที่สำคัญที่สุดของเรานะครับ
ค่ะสวัสดีนะคะค่ะดิฉันนะคะสาวิตรีเจริญรัตน์ค่ะ ตำแหน่งนะคะอาชีพรับราชการนะคะตำแหน่งเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะแต่ว่าโดยตำแหน่งแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ตัวเองเรียนมานะคะค่ะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ปฏิบัติงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงาค่ะก็รับงานเกี่ยวกับด้านสุขภาพอยู่นะคะเกี่ยวกับด้านการส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ซึ่งเป็นงานหลักนะคะซึ่ง มีหน้าที่ดูแลสุขภาพประชาชนเป็นหลักอยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่เป็นคนจนเป็นคนนะคะจนตายไปนะคะค่ะแล้วก็งานเสริมหรือว่ากิจกรรมเสริมที่เข้ามาก็แทบจะเป็นงานหลักอยู่แล้วก็คือการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติภารกิจกับหน่วยงานเกี่ยวกับสื่อนะคะต่างๆในจังหวัดเช่นส่งข่าวหรือว่า รายงานข่าวเกี่ยวกับด้านสุขภาพเนี่ยให้สำนักงาน ประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็ตัวเองก็เป็นคณะกรรมการของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดด้วยนะคะก็คงจะช่วยกันสื่อสารประชาสัมพันธ์และก็ดูแลสุขภาพคนในจังหวัดพังงาได้ อย่างน้อยไม่มากก็ไม่น้อยนะคะค่ะ
ก็คือไปไว้รอบต่อไปรอบหน้ามีเลยครับเป็นครับ
จะ โดนสาปแช่ง ไม่พูดดีกว่ามั้งครับอันตราย คุณเจวุฒิ ท่านเจยพรคุณเจวุฒิแล้วก็พี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้มีมาแทนคุณบินหลาแห่งสวทพัทลุง98นะครับคุณบินหลาไปเรียนต่อปริญญาโทเป็นนักสื่อสารมวลชน
จิรพันธ์ผู้ใช่
ใช่ครับ
อ๋อเป็นนักสื่อสารมวลชนนะ
ครับ ไปเรียนต่อโทอยู่แล้วก็มาเจอ พวกเดียวกันหลายคนครับอย่างเช่นคุณประดิษฐ์แล้วก็หลายคนที่จากพัทลุงนะครับ ผมนี่มาแทนแต่ว่า